ในปี 2026 Mercedes-Benz E-Class ได้รับการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นทั้งในด้านเทคโนโลยีและการออกแบบ เป็นการนำเสนอที่ยอดเยี่ยมของรถยนต์ระดับพรีเมียมที่เน้นทั้งความหรูหราและการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ เมื่อมองจากภายนอก E-Class รุ่นใหม่มีการออกแบบที่ทันสมัยและดูเป็นมิตรกับโลกอนาคต ด้วยเส้นสายที่สะอาดตาและรูปลักษณ์ที่ดูสง่างาม กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูกว้าง และดูมีความเป็นเอกลักษณ์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และการตกแต่งที่เน้นความเรียบหรูเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้ ภายในห้องโดยสารการตกแต่งของ E-Class 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายและมีประสบการณ์ที่หรูหรามากที่สุด การใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้และไม้ธรรมชาติรวมไปถึงระบบแสงไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอารมณ์สร้างบรรยากาศที่เหมาะสม ระบบ Infotainment ใช้หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมทั้งเทคโนโลยีเสียงที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่ชัดเจนและมีคุณภาพสูง ในเรื่องของสมรรถนะ E-Class 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีหลายตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินดีเซลและไฮบริด การขับขี่มีความ smooth และตอบสนองได้ดี แม้ว่าจะเป็นรถที่เน้นความหรูหราแต่ก็ยังสามารถพาผู้ขับขี่ไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ในรุ่นไฮบริดยังมีการใช้เทคโนโลยีที่ทำให้รถยนต์สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลในโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ทำให้ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น Mercedes-Benz E-Class 2026 ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่ทันสมัยที่สุด ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับสูงเช่น Adaptive Cruise Control และ Lane Keeping Assist ช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลหรือขับขี่ในเมือง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและการตรวจจับจุดบอดก็เป็นมาตรการที่ช่วยให้คุณมั่นใจในความปลอดภัยของการเดินทาง สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือกว่า Mercedes-Benz E-Class 2026 นั้นยังมีการเสริมสมรรถนะด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ CMATIC ซึ่งทำให้การขับขี่ในสภาพถนนต่างๆ เป็นไปได้อย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือหิมะตก รถคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบรองรับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับให้เหมาะสมกับสภาพถนนและการขับขี่ที่ต้องการ สุดท้าย Mercedes-Benz E-Class 2026 นับเป็นรถที่นำเสนอทั้งความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ๆที่คุ้มค่ากับการลงทุนไม่เพียงแต่ให้ความสะดวกสบายสูงสุด แต่ยังเป็นรถที่ให้ความปลอดภัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครไม่ว่าจะเป็นในด้านการขับขี่หรือการใช้งานประจำวัน เมื่อกล่าวถึงรถยนต์ในระดับนี้ Mercedes-Benz ยังคงรักษามาตรฐานการออกแบบที่หรูหราและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้ทำให้ E-Class 2026 เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง